เฮ้ยค้างอีกแล้วโอ้เนี่ยได้ละ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะพอมึงกดเข้ามาดูแล้วอ่ะ มึงไม่ยอมกดติดตามวะเนี่ยเดี๋ยวมันช่วยน่ะ เนี่ยทุกคนกดติดตามด้วยนะทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างยกเว้น dislike นะ ถ้าคุณกดแล้วอ่ะผมจะทำทุกอย่างที่คุณบอกเลยยกเว้นเกม ยกเว้นที่คุณจะแนะนำเกมเถื่อนที่ผมอ่ะผมโหลดไม่เป็นนะเพราะว่าเกม Google อะไรพวกนี้ผมโหลดไม่เป็นผมดูคลิปเข้ามา ถ้ามีคลิปอ่ะถ้ามีคลิปให้ดูอ่ะ ก็บอกผมได้นะเดี๋ยวผมไปโหลด ถ้ามีคลิปถ้ามีชื่อคลิปให้นะเพราะว่าผมอ่ะจะชอบทำกับ โอ้ย จะชอบทำตามคลิป ถ้าคุณมีหรือว่าอะไรอ่ะก็ส่งมาให้ผมดูได้นะ ก็คือแบบจดชื่อคลิปมาแล้วเสร็จแล้วก็ส่งไป ในอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าไง ใต้คอมเมนต์ งั้นวันนี้ผมก็จะมาเล่น map อะไรดี map นี้ดีกว่า โอ้โหแค่เลือก map นะเนี่ยก็ปาไป1 นาทีแล้วโอ้ อ้าวโฆษณากูไม่ ให้เว้ย โอ้ กูบอกแล้วไงกูไม่ให้โฆษณากูไม่ให้โฆษณาไง จะเอารถอะไรดี วันนี้เราจะเอารถถังมาระเบิดคนกันทุกคน นี่ รถถังเอาไว้ระเบิดคนที่ไม่ยอมกดไลค์ ถ้าใครไม่ยอมกดไลค์นะกูจะกระทืบมึงนี่อย่างไอ้ตำรวจพวกเนี้ยมึงต้องโดนกระทืบ
What a nice day.
กูจะกระทืบบ่อยได้ไหม น่าจะไหวอะทุกคน ไม่ร้องไม่รู้ โป้ง โป้ง มึง ไม่ล้ม มึงไม่ล้มเอ้าอะไรมึงเนี่ยอะไรมึง อะไรมึง อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง เรียบร้อยตายไปมึง ไปทุกคน ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  โอ้ตายแม่งหมด ตายแม่งให้หมด นี่นะครับทุกคนถ้ามันขึ้น อันเนี้ยตรงสีแดงเนี่ย ถ้ามันขึ้นตรงนี้มาแล้วอ่ะไอตรงเมื่อกี้ ถ้าใครเห็นน่ะ ก็แปลว่ามัน reload กระสุนเสร็จแล้วคุณก็ สามารถยิงได้เลย มันต้องใช้เวลา reload แน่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  อันเนี้ยโอ้ไม่ทันน่ะทุกคนโทษโทษโทษ เรียบร้อยจะหน่วยสวัสดิ์จะหน่วยอะไรนี่แหละ ผมมี รถถัง นี่ผมมีรถถังนะทุกคนใครซ่ากับผมโดนหมด อ้าว ไม่เอา นี่ไอ้ปืนบ้านนี่ใช่ แล้วมึงนั่งโคมึงสิ กูไม่ให้มึงนั่งไงกูบอกแล้วไงกูหวงกูไม่ให้ที่นั่ง ทุกคนมันเป็นไรอ่ะ ผมแค่ต่อยมันนิดเดียวเองมันตายแล้ว มึงไม่น่าตายเลยมึงไม่น่าตายเลยโอ้โหลูกเมียมึงยังไม่ได้เจอหน้ามึงเลยทำไมมึงต้องตายอ้าวมึงบอกกูดิกูไม่ให้ลูกกูไม่ให้มึงตายตรงที่กูกูไม่ให้ไง ว้าย เขาตาย รถถังอยู่ไหน กูเบียร์ soldier กูจะเอารถถัง1 คัน2 คัน3 คันคันไหนพังเดี๋ยวกูเปลี่ยนคันใหม่ ปจะเปลี่ยน เอาไงดีวะ มี black box แล้วก็ต้องมีนี่ลูกซอง นี่เอาจำ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่า เมื่อกี้ใครเห็นมั่งอะเมื่อกี้ตัวอะไรเฮ้ย เอาตัวหนุ่มนู้นสิเอ้านั่นไงตัวหนุ่มนู้นสิ วันนี้กูจะมาฆ่าคนตามสไตล์ของกู ว้า แตกแม่งให้หมดเลยฆ่าทิ้งให้หมดเลยโอ้ ฆ่าแม่งให้หมดเลย มึงไม่ตกใจกูเลยเหรอ ได้มึงไม่ตกใจกู ได้ มึง ด้วยมึงด้วย ไอ้เชี่ยนี่
I'll show no mercy.
สงสัยอยากโดน นี่มึงกวนตีนกูมึงกวนตีนกูเหรอ ไปกินลูกซอง soldier หน่อย เอ้าไม่ตายไม่ตายแหกกฎฟิสิกส์เหรอมึงแหกกฎฟิสิกส์เหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนไฟไหม้เอ้ยไฟไหม้เอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ไฟไหม้ทุกคนไฟไหม้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ โห มึงยืนได้เหรอเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่แกล้งแอคแกล้งแอคแอคคงสิ มันยังไม่ตายนะคน ไม่ตายก็ไม่ต้องตายแล้วเนี่ยมึง ถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยรถถังคันนี้อยู่ได้ทุกคนก็แปลว่าผมสามารถไว้ใจรถถังคันนี้ต่อคน นี่คนดีวะ แล้วก็ไอ้นี่ มึงต่อยกูหาพ่อมึงเหรอฮะมึงต่อยกูหาพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ยนี่ก็อะไรกูยังไม่ให้มึงต่อยกูยังไม่ให้มึงต่อยไงกูบอก เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ว้าย กูบอกว่ากูยังไม่ให้กดกูยังไม่ให้ เฮ้ เย้ย ไปรัสเซียแล้ว นี่ อ้าว นอนนอนนอนตาย นั่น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 โอ้ยโป้งตายเลยมึง ไหนมีใครอยากให้กูยิงอีกโป้ง ยิงไม่เลยคนสุดท้ายยิงกู คนสุดท้ายมึงอย่าไปไหนมึงอย่าไปไหน สวัสดีที่นี่ โป้ง เรียบร้อย อยากให้ยิงรถถังกันได้ทำไมเบต้ามันยังเล่นด้วยกันไม่ได้วะ มาให้หมดเลยเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ย แม่งมาให้หมด เชียวเชียวรถถังไม่ไหวแล้ว ถังคันใหม่รถถังคันใหม่ กูจะมาช่วยถังคันใหม่ โอ้ เฮ้ยมึงอะไรเนี่ยมึงโน้มกูเหรอมึงโน้มกูเหรอได้กูชนมึงให้กูชนมึงให้กูชนให้ โอ้ โอ้ยกูรถถังพิฆาตไป กูคือ soldier ไป มึงไม่ใช่ soldier มึงไม่ใช่ soldier ที่แท้จริงไป ยมึงไม่ใช่ soldier ที่แท้จริง มึงมาต่อยมึงต่อยกับกูมาต่อยกับกูไหมมึงต่อยกับ กูไหม
It's over.
มึงเหลือสองคนเนี่ยกูต่อย ต่อยมึง เอามึ ง AK เห
I'm not showing you any mercy.
รอ AK เพื่อนมึงตาย
Standing down, I surrender.
เพื่อนมึงตาย
Don't shoot.
เพื่อนมึงตาย มึงลุก
Hey, look, not your enemy. I surrender.
กระจกที่อะไรทำละ
Let's resolve this without violence.
By backing down, I surrender. You win.
ไป นอน มึงลุกใช่ไหมเมื่อกี้มึงลุกใช่ไหมมึงลุกใช่ไหมมึงยิงกูใช่ไหมมึงคิดว่ามึงเก๋าเหรอมึงเก๋านักเหรอมึงเก๋าเหรอ ถูกแม่งไอ้เหี้ยนี่ เหี้ยนี่ จะยิงใช่ไหม แค่นั้นหลบหนีหลบหนีหลบหนีกูหลบหนีกู หนีกู กูไม่อยากให้มึงไปไหนเลย ตายแม่งตรงนี้แหละ โอ้ Skibidi Toilet เอาเชี่ยนั่นก่อกบฏก่อกบฏก่อกบฏ เรียบร้อยมึง RIP ไปซะ เอาเชี่ย มึงตื่นได้เหรอเนี่ยกูเพิ่งรู้เนี่ย คนอย่างมึงนี่มันดีขนาดนี้เลยเหรองั้นเดี๋ยวกูเอาไปเป็นข้ารับใช้ในสวรรค์ ไปเจอกันในนรก ไม่ต้องมาอยู่ในสวรรค์หรอกกูไม่ให้ละ เมื่อกี้กูบอกสวรรค์ใช่ไหมกูไม่ให้
What's going on?
มึงมองกูนะ มึงมองกู มึงมอง
I'm not resisting. I surrender.
มึงมองดีๆ
Let's solve this peacefully.
มองดีๆ เมื่อกี้มึงไม่หนีแต่กูจะให้มึงตายไงมึงเห็นเหตุการณ์ ตายไปซะมึงจะได้ไม่รู้ว่าใครทำ ใคร ทำใครฆ่าทุกคนมึงจะได้ไม่ต้องรู้ ตายไปเลย ไป ไม่ตายอีกกูบอกให้มึงตาย ปิดปากกับพ่อมึงสิ พ่อมึงตายปิดปากทำไมวะมึงเป็นผู้หญิงอะ กูเพิ่งรู้เนี่ยทหารแบบมึงอะอยู่ได้ หลายวันเลยเนี่ยไอ้อยู่ได้ หลายชั่วโมงอยู่ได้ หลายนาทีแม่งตายไม่คนเลยตาย ตายไป ตายแม่ง เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย แม่งตายไปเลยไอ้เชี่ยเชี่ยต้องลบก่อนเดี๋ยวยูทูบแบนกูเชี่ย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  ลบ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 ให้หมดโอเค ยูทูบผมขอโทษนะครับ โอ้โอ้โฆษณาโอ้
Select your favorite character.
กูไม่ให้เว้ย กูไม่ให้
You ever said that?
จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อทหาร จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทหาร7คนนี้ต้องมาเจอกับผม โป้ง แล้วก็รถถังด้วย เออลืมบอก มันมีรถถังด้วย โป้ง ตุ้ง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  map Internet Brainrot ต้องโดนลบ map Internet Brainrot ต้องโดนลบไอ้ ต้องโดนลบเว้ย Internet Brainrot เนี่ยมึงทำให้สมองกูกลายเป็น Skibidi Toilet กับ Internet Brainrot ไอ้ มึงทำให้กูเป็นแบบนี้มึงทำให้กูเป็นแบบนี้ ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่มึงจะเอาอย่างงี้ใช่ไหมมึงเอาระเบิดนิวเคลียร์ ไอ้เชี่ย ร้องยังหมา หมาไอ้เชี่ยนั่นทำอะไร มึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Standing down, I surrender. Don't.
หนึ่งโค้งตาย เจ้าอยู่ที่กู ไม่รู้ซะแล้วกูเป็นใคร กูเป็นคนที่ห้ามให้
Hey, look,
Internet Brainrot
not your enemy. I surrender.
อยู่อีกต่อไป กู ไม่ชอบ Internet Brainrot
Let's resolve this without violence.
เฮ้ย เชี่ยนี่ มึงชอบ Internet Brainrot นี่มึงจะซ่ากับกูเหรอ กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว อุ้ย ทุกคนพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะผมขี้เกียจทำแล้วถ้าใครอยากดูต่อก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ยกเว้นกด dislike บอกแล้วนะถ้าใครไม่กด dislike ถ้าใครกด dislike ผมจะไม่ลงคลิปอีกต่อไป